รุ่น slim ถ้าลูกค้าคนไหนที่เขียนคิ้วไม่เป็นก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ทำเป็นโครง
ตัวนี้ก่อน
นะครับ
อา
แล้วก็ใช้ตัวนี้ระบาย
ไม่หลุด
เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวเขียนคิ้วให้พี่เขากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำโครงให้พี่เขาก่อน
ใช้เป็นรุ่นนี้นะคะ
อ่ะเป็นเป็นรุ่น slim ก่อนนะครับทำโครง
อา slim slim ก็จะบาง ๆ
ก็จะเลือกเป็นสีคาราเมลนะครับ
อา อันนี้ของพี่คือคิ้วไม่มีทรง
อ่ะคิ้วไม่มีทรง
อา
แต่ว่าเราก็ลากโครงเราทำหางก่อน แบบนี้ครับ
เห็นไหม ได้โครงแล้วเห็นไหมคะ
พอเราได้โครงเสร็จปุ๊บ
อา ได้โครงแล้ว อุ๊ย สวยอะ แค่โครงก็สวยแล้วอะ คนที่แบบแต่งหน้าไม่เก่งเนาะ ควรจะมีโครงก่อนถูกไหมคะ?
ใช่ใช่แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ ระบาย อันนี้คือหนึ่งข้าง
แตกต่างไหมคะ เห็นไหม?
เห็นไหมครับ
อืม อ่า อีกข้างหนึ่ง แบบว่า เออ มีโครงสวยเลยอะ
นี่นะครับเป็นสลิม
อืม
เราทำโครงเสร็จปุ๊บเราใช้ตัว blow up gel ระบายในโครง คือมันง่ายแล้วก็มันจะไม่ออกนอกกรอบนะครับ แล้วมันเร็วด้วย
โอ้โฮ
แล้วก็อยาก
หน้าเปลี่ยนเลยอะ แค่คิ้วแค่มีคิ้วหน้าเปลี่ยนเลยอะ
อยาก แล้วก็อยากเสริมตัวนี้
อาตัวนี้
ตัวนี้ครับ ตัวนี้
อา
ตัวนี้เป็นเป็นไมคาร่าคิ้วใช่คิ้วฟู
คิ้วฟู
ตัวนี้มันมีแปรงในตัวให้นะครับ
คิ้วฟู อา
ถ้าอยากคิ้วฟูคิ้วตั้งเหมือนคุณชมพู่ก็ตัวนี้เลยครับ
อ๋อ พี่เอาตัวนี้ไป แต่พี่ใช้แปรง ด อีกข้างไม่เป็นน่ะ มันอยู่ตรงไหนอะ?
ดึงครับดึง
อ๋อ
มันจะมีแปรงอ่า
ดู อา
ปัดตรงหัวคิ้ว คิ้วจะฟูตั้งขึ้น
เห็นไหมคะ มันมีมิติอะ คิ้วมันมีมิติเห็นไหม มันไม่ใช่แบน ๆ ราบอะ อา
ใช่
แค่มีคิ้วอะ หน้าก็เปลี่ยนแล้วอะ อา
รุ่น slim ถ้าลูกค้าคนไหนที่เขียนคิ้วไม่เป็นก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ทำเป็นโครง
ตัวนี้ก่อน
นะครับ
อา
แล้วก็ใช้ตัวนี้ระบาย
อา
ถามว่าเราใช้ตัวเดียวได้ไหมใช้ได้ แต่ว่ามันจะเปลืองนิดนึง เพราะมันเป็นเนื้อเจลนะครับ
อืม อา
แนะนำ
บางคนบอกว่าทำไมหมดเร็ว เพราะว่าเราใช้ตัวเนี้ย มันเยอะ กอาระบายใช่
ระบายเราระบายคิ้วมันจะหมดเร็วครับ
ใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ โอเค มา ใครอยากสนใจดินสอเขียนคิ้วกันน้ำดี ๆ มาหาน้องเอกกี้ที่แบรนด์ cosluxe
ครับ คอสลุก